ผู้ชายคนนี้ เป็นคนที่ชอบทำความดีบังหน้า แล้วก็พยายามเหลือเกินที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับชาวบ้าน
นี่คิดจะฆ่าคนล้างหนี้กันเลยหรือไงคุณ
เขียวใจร้าย
ใครเป็นคนจัดฉากถ่ายภาพน้องฉัน
คนเรารักกันได้ก็เลิกกันได้
ผมจะคอยดูวันที่คุณขาดใจตาย เพราะโดนผู้ชายเขี่ยทิ้งผมจะทำให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจเอง ว่าน้องสาวของผมเขารู้สึกยังไง